ถ้าพบถ้าเห็น ถ้าเขาเป็นผู้เสพนั้น เราต้องมีความปรารถนาดี ลองปรึกษาหารือกันดูบอกผู้จัดการบอกฝ่ายบุคคลจะทำยังไงที่จะ ให้เขา เลิกกับการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ นะฮะทางเจ้าที่ของฝ่ายบ้านเมืองนั้น พร้อมที่จะให้ความร่วมมือพร้อมที่จะช่วยเหลือขอให้ท่านบอกมานะครับเราไม่ได้ไปจับกุม แต่ถ้าคนไหนค้าคนไหนขายในโรงงานหรือขายนอกโรงงาน นะเวลาทำงานอยู่ในโรงงานก็เป็นพนักงานแต่เวลาออกไปข้างนอกโรงงานแล้วไปพักอยู่ใน ที่พักส่วนตัวหรืออพาร์ตเมนต์หรือบ้านเช่าหรือห้องเช่า แล้วไปมีพฤติกรรมไปค้ายาเสพติดอย่างนี้ เราก็คงยอมไม่ได้เพราะมันเป็นคนเลวทำลายบ้านเมืองทำลายพี่น้องประชาชนด้วยกัน อันนี้ผมฝากพวกเราด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลสอดส่องเอาใจใส่หน่อย นะครับผมว่าท่านเองก็รู้ดีนะฮะมองสายตาท่านก็รู้นะมองตาเนี่ยว่าท่านก็รู้ว่าท่านรู้นะครับนะแต่ท่านไม่พูด นะท่านไม่พูดท่านไม่อยากไปยุ่ง นะฮะซึ่งตรงนี้ไม่ได้ขอฝากด้วยครับนะสำหรับการจัดกิจกรรมเล่นกีฬาของทางราชการที่ช่วยไปเสริมนั้นก็เป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นแบบอย่างนะฮะเป็นแบบอย่างที่ให้พี่น้องทั้งหลายที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนั้นได้รู้สึกว่า กิจกรรมต่างๆสามารถช่วยผ่อนคลายนะฮะ ความตึงเครียดในการทำงานในแต่ละวันได้นะครับช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับ คนที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการแห่งเดียวกัน นะฮะ ทำให้เกิดความรักความสามัคคี เพราะความรักความสามัคคีความเห็นอกเห็นใจความเข้าอกเข้าใจกันนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ไปช่วยกันเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงานสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน สร้างความรู้สึกที่ดี ในการทำงานถ้าเราอยู่ในสถานประกอบการมีบรรยากาศที่ดีมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมีทัศนคติที่ดีต่อกัน มีความเห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือเผื่อแผ่กันนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราก็ทำงานอย่างมีความสุข ถูกไหมครับ ถ้าเราทำงานอย่างมีความสุข เราก็ไม่เครียด ผลงานออกมาก็ดีมีคุณภาพ นะนายจ้างก็เป็นผลดีกับนายจ้าง แต่ถ้าเราทำงานไม่มีความสุข เครียด ไม่สบายใจอึดอัดใจ นะผลงานออกมาก็ไม่ดี นะ ผลงานออกมาไม่ดีผลออกมาไม่ดีนายจ้างก็แย่ไปด้วย นะมันก็มีผลถึงตัวท่านเองด้วย นะ มันเป็นสิ่งที่กระทบกันที่แยกกันไม่ออกก็ขอฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับว่า โอกาสที่ผู้ว่าจะมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องทั้งหลายนั้นเนี่ยอย่างใกล้ชิด บ่อยๆก็คงมีไม่มากนะครับมีไม่มากแต่วันนี้มาแล้วก็อยากจะพูดคุยกับพวกเราด้วยความห่วงใยในฐานะ เราคนไทยด้วยกัน เราเป็นพี่น้องกันนะครับไม่ว่าท่านจะมาจากจังหวัดไหนจากภูมิภาคไหน แต่ขณะนี้ท่านมาอยู่ที่ชลบุรี ผมถือว่าพี่น้องเราทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายคิดว่า ท่านทั้งหลายเป็นชาวจังหวัดชลบุรี นะครับผมขอดูมือท่านหน่อยได้ไหมดูในตรงนี้ประมาณสัก100 คนเนี่ย ถามว่าในนี้ใครเป็นคนชลบุรีโดยกำเนิดบ้างโตและเรียนหนังสือที่ชลบุรีขอดูมือหน่อย โตและเรียนหนังสือที่ชลบุรีนะตรงนี้นะ กี่คนขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อย จะดูสักกี่เปอร์เซ็นต์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 คนอ้าว ตอนนี้มันเกี่ยว 20 คนเป็นชาวชลบุรีโดยกำเนิด อีกเหลือประมาณ80 คนในนี้100 คนได้ไหมเนี่ย
100 กว่าฮะ
100 กว่าที่เหลือประมาณ 80-90 คนเป็นชาวต่างจังหวัดไม่เป็นไร นะครับจะเป็นชาวจังหวัดใดก็แล้วแต่ เมื่อท่านมาอยู่ชลบุรีแล้วเนี่ย สำหรับผู้ว่าคมสันเอกชัยได้พูดอยู่เสมอว่าขอให้ทุกคน คิดว่าชลบุรีเป็นบ้านของท่าน นะฮะให้รักชลบุรีเหมือนบ้านท่านเพราะว่าท่านมาทำงานท่านมาอยู่ที่ชลบุรี นะฮะ ท่านมามีอาชีพมีรายได้มีงานทำอยู่ที่นี่ ขอให้ท่านได้มีความผูกพันมีความรักใคร่จังหวัดชลบุรีเหมือนบ้านท่าน ถ้าเรารักบ้านท่าน ถ้าเรารักบ้านเราแล้วเนี่ยเราคิดชลบุรีเป็นบ้านเราแล้วเนี่ยเราก็ได้ช่วยกันดูแลรักษาบ้านเราถูกไหม แต่เราเห็นเป็นบ้านของเรา นะแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ได้บ้านเรา มาทำงานอย่างเดียว มันจะเป็นยังไงช่างมันเราก็ไม่รักบ้านเราไม่รักชลบุรีถ้าเราช่วยกันรักชลบุรีช่วยกันรักษาบ้านเมืองของเรา นะครับไม่สร้างปัญหาเคารพกฎหมายนะฮะ มีวินัยในการจราจรในการใช้รถใช้ถนนซึ่งแต่ละท่านนั้นเนี่ยไม่ขับรถยนต์ก็ต้องขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมนะฮะ แม้แต่เรื่องการขี่มอเตอร์ไซค์ นะขับรถยนต์ถ้าเราเคารพกฎระเบียบวินัยของการจราจร ใครใจขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อก นะครับไม่ขี่รถย้อนศร ใช่ไหมตอนนี้เรารณรงค์ไม่ขี่ย้อนศรไม่ขับรถย้อนศร ก็ช่วยได้หากเกิดอุบัติเหตุมาก็ลดความสูญเสียลดความ